สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเผือกทอดกันนะคะ เป็นเผือกทอดแบบของหวานนะคะ ไม่ใช่ที่เป็นอาหารว่างที่มีน้ำจิ้มจิ้ม หรือจะพบเห็นตามทั่วไปที่เขาขายกับกล้วยแขกหรือว่ามันทอดอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของเผือกทอดเรานะคะ แรกเลยก็คือนี่ค่ะเผือกนะคะ แล้วก็ตัวแป้งชุบเราก็จะมีหัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า งาขาว เกลือ มะพร้าวขูดขาว น้ำตาลทราย น้ำปูนใส สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ FoodTravel ดอท ที วี นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะค่ะ เราทำแป้งชุบนะคะ เริ่มจากแป้งข้าวเจ้านะคะ นวดกับน้ำกะทินะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยมันดูดน้ำกะทิจนอิ่มตัวนะคะ ค่อยๆใส่ไปนะคะเนี่ยนะคะ ถ้ายังเป็นก้อนเป็นเม็ดๆอยู่ก็บี้ออกนะคะ ละลายให้ส่วนผสมเข้ากันหมด พอหมดตัวกะทินะคะ เราก็ไล่ใส่ตัวส่วนผสมที่เหลืออื่นๆได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเกลือ น้ำตาลทราย น้ำปูนใส มะพร้าวคั่ว งา อันนี้ก็ใส่ใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นตอนเกลือกับน้ำตาลเนี่ยเราให้มันละลายสักนิดนึงก่อน แล้วก็น้ำปูนใสนะคะ ช่วยเพิ่มให้มันมีความกรอบ มะพร้าวขูดขาว แล้วก็สุดท้ายงาค่ะเนี่ยนะคะ ดูให้พอชุบนิ้วเห็นติดงี้ก็ได้นะคะ แต่รู้สึกถ้ารู้สึกว่ามันคุณผู้ชมลองทำดูแล้วรู้สึกว่ามันใสเกินไปก็เติมแป้งเข้าไปได้นะคะ น้อยๆ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวเผือกกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นเผือกเพื่อชุบทอดนะคะ โดยปกติก็จริงๆถ้าตามทานที่บ้านเองก็แล้วแต่ตามใจอยากหั่นหมายถึงว่ารูปทรงอะไรนะคะ แต่ว่าวันวันนี้เราเห็นตามที่เขาขายเราก็เลยมาหั่นตามๆเขากัน คือเราก็จะหั่นสักหนาสักประมาณเนี่ยนะคะ เซนหนึ่งอะนะคะ เอากะพอๆเท่าๆกันเนี่ยนะคะ ส่วนความความยาวเนี่ยเราก็ประมาณสักสาม สามนิ้วสี่นิ้วก็ได้นะคะ เราก็หั่นให้เป็นแท่ง เท่าๆกันเวลาทอดมันจะได้สุกพอๆกันนะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือคุณผู้ชมอยากได้เล็กกว่านี้บางกว่านี้ก็ก็ได้นะคะ ก็คืออันนั้นก็ตามใจชอบ แล้วเดี๋ยวเราไปชุบทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราพอเราหั่นเผือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในแป้งชุบของเรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำมันเอาไฟที่ไฟกลางถึงไฟอ่อนนะคะ รอให้น้ำมันร้อน แล้วเราก็จะใส่ตัวเผือกเนี่ยลงไปทอดอาจจะเทสสักเล็กน้อยนะคะ ถ้าจะดูว่าใช้ได้ที่หรือยัง อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เราก็ช้อนออก เนี่ยนะคะ ก็คลุกเสร็จแล้วก็เอาหย่อนลงไปนะคะที่เราใช้ไฟกลางถึงไฟอ่อนในการทอดเพราะว่าเผือกมันยังดิบอยู่ด้วยนะคะ เราก็ต้องต้องการให้เผือกมันสุก เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไฟแรงไปเนี่ย แป้งมันก็จะไหม้ซะก่อนก่อนที่เผือกจะสุกนะคะพวกเศษที่ลอยออกมาเนี่ยก็ถ้าไม่งั้นก็ช้อนนะคะ เพราะว่าสมมติถ้ามันไหม้เนี่ยมันก็จะทำไปติดตัวขนมเราได้ทำให้ไหม้ได้ โทษเสียงดังไปนิดนึง นี่นะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ถ้ามันติดเนี่ยเราสามารถใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ไม้ไม้จิ้มลูกชิ้นหรืออะไรก็ได้ หรืออะไรแหลมๆเนี่ยเขี่ยได้นะคะ ให้มันแยกออกจากกัน จะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน เราก็ทอดไปสักพักนะคะ จนกว่ามันจะเหลืองกรอบ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักสะเด็ดน้ำมัน ระหว่างนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่แล้วกันค่ะ เนี่ยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นสี เหลืองน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน ก่อนเราจะลงทอดชุดอัน เผือกชุดต่อไปนะคะ เราก็เอา กระชอนตาถี่ๆอย่างเงี้ยนะคะ ช้อนแล้วก็ พวกเศษเนี่ยมันจะได้ออกไปจากในกระทะนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงทอดอีกชุดหนึ่ง เวลาใส่ทอดก็อย่าใส่แน่นแน่นจนเต็มกระทะนะคะ เอาแค่พอ มีที่เหลือบ้าง เดี๋ยวเราก็จะทอดจนหมดนะคะ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เผือกของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำมันแห้ง แล้วก็มาจัดใส่ภาชนะที่เราชอบนะคะ วันนี้ก็ใส่ในชามลักษณะอย่างนี้ ไงอัตราส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ